สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้ว ยามมื้อเช้านะครับขอให้มีความสุขสู้คู่ทุกคนครับผม คิดเฮ็ดหยังกะสบายใจมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เมื่อนี้ก็จะมาเว้าเรื่องคลับเฮาครับ เพราะว่าคลับเฮามันมีบางกลุ่มที่ พาดพิงมาถึงภาคอีสานเนาะ คนอีสานเนาะ คลับเฮามันคือหยังบางคนพี่น้องก็ฮู้อยู่บางคนก็บ่ฮู้ ที่จริงคลับเฮานี่ครับ อ่า คลับเฮานี่ เพิ่งที่สร้างขึ้นมาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามอย่างนี้ครับ แอปมันเป็นแอปแอปหนึ่ง คลับเฮานี่ สร้างขึ้นมาประมาณเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามพี่น้องเลย หกสิบสาม แอปนี่ก็ ถ้าพูดถึงคือซ่องกะลีนะบ่บ่ได้เปิดเผยสง่าผ่าเผยคือ Facebook Twitter Google Top Line เนี่ยคือมีแอบแฝงทั้งการเมืองนะครับ คือจัง YouTube Google Twitter หรือ ไอ จี ต่างๆเนี่ยที่มันเป็นสาธารณชนเนี่ย เขาสามารถเข้าไปดูได้เลย หมายถึงว่าเขาไปดูผลงานหันได้ บ่แม่นว่าเขาไปดูลึกหลังบ้านแบบว่ามี password มีอย่างเลยคือแอปอื่นๆจังแอปกูอื่นนี่เปิดกว้างเขาไปดูข้อมูลอย่างอยากได้ความรู้อย่างไปเบิ่ง YouTube YouTube ของเขาสุดกูดกูดจังซี่ดีมาก <laughs> เขาไปใน Twitter ก็ได้ถ้าบ่ได้ว่าหยังก็ได้เขาไปใน Instagram กับ ไอ จี ต่างๆล่ะ เขาเปิดเผยอ่ะนะคือเปิดเผยต่อสาธารณชนแบบว่า อ่าใสสะอาด แต่สำหรับคลับเฮาเนี่ยเป็นแอปแอปหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเมื่อ ราวๆเดือนเมษายนปีที่แล้วพศสองพันสิบสาม ซึ่งคนที่สร้างว่ามันชาวยุโรปเนี่ยคนที่สร้างคือประเทศรัสเซีย ซึ่งชาวรัสเซียที่สร้างแอปคลับเฮามาเนี่ย เป็นคนที่เอ็นเอียงไปทาง ยุโรปอเมริกา พี่น้องฟังไปก็รู้ว่ารัสเซียนี่ก็คือประชาธิปไตยครึ่งหนึ่งคอมมิวนิสต์ครึ่งหนึ่งก็คือกินน่ะ รัสเซียนี่ ใส่ประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์ นำกัน แบบผาสุกจังประเทศจีนนี่พี่น้องประเทศจีนป้องประเทศจีนเพิ่นก็ใส่ประชาธิปไตย อ่าร่วมกับระบบคอมมิวนิสต์ คือยังเวียดนามเพิ่นก็ใส่ประชาธิปไตยระบบคอมมิวนิสต์คือยังประเทศลาวนี่ถ้าที่ว่ากันจริงๆเพิ่นก็ใส่ระบบคอมมิวนิสต์กับระบบประชาธิปไตยร่วมกันเพิ่นก็อยู่กันอย่างมีความสุข มานี่คนที่สร้างแอป คลับเฮาเนี่ย ก็คือประเทศรัสเซียที่มีหัวเอียงไปทาง อ่าอ่าอ่ายุโรปอเมริกา ทั้งยุโรปเลยทั้งอเมริกาทั้งยุโรปผมก็ฮักผมมักทั้งหมดเลยนะผมไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้หรอก เรียกกันรำคาญฮัก เออ มันฮักคุยพูดจากันได้แต่ว่าเรื่องมูนี่เรื่องการเมืองเรื่องผลประโยชน์ในด้านการเมืองอำนาจมันเมายาก นะ มานี่อ่าเขามา อ่าคลับเฮานี่มันเป็นคลับเฮาประเทศใดก็ตามถ้าบ่ได้มาระวังแอปนี้จะเป็นภัยต่อมวลมนุษยชาติทั่วโลกเลยแอปคลับเฮานี่พี่น้องป้องไปอเมริกาอังกฤษ ต้องเข้าใจที่ผมเมาด้วยครับ อ่าจังรัสเซียนี่บ่ได้ถูกใส่แพร่หลายถูกจำกัดอยู่จังประเทศจีนปัจจุบันนี่คือถูกสั่งปิดเลยบ่ให้ใส่เลย เจตนารมณ์ของผู้สร้าง แอปคลับเฮาเนี่ย อ่าครับ สร้างแอปแอป พวกแอปคลับเฮานี่ เจตนารมณ์นี่ <laughs> ของผู้สร้าง คลับเฮานี่คือเป็นชาวรัสเซียนี่ เพื่อเสียวแอปนี่มาเว้ากับผู้ที่ใฝ่ฝันที่มีความคิดต่าง ทางการเมืองจาก ประธานาธิบดีปูตินอย่างของรัสเซีย นี่แหละเอามาคุยกันเอามาแซดแล้วก็มันเป็นอ่าแอปที่ใส่รูปเงาถ้าบ่เชิญ ก็เข้าบ่ได้บ่คือแอปอื่น ก็สามารถเชิญอยู่ในอเมริกายุโรปเขามาคุยเพื่อสิเว้าถกเถียงกันในคลับเฮา ให้มันเกิดความสะเทือนสั่นคลอนต่อรัฐบาลรัสเซียหรือต่อรัฐบาลหรือต่อพรรคการเมือง ที่อยู่ตรงข้ามนั้นๆเช่นรัสเซียจีนญี่ปุ่น บางทวีปเขาบ่ให้เอาเข้าเลยปัจจุบันเนี่ยครับเอานะครับพี่น้องป้องไปทั้งอีสานทั้งประเทศไทยตรงหู มันเป็นแอปที่สร้างขึ้นมาทั้งเพื่อทางการเมืองโดยตรง หลังจากสร้างขึ้นมา อ่าของชาวรัสเซียแล้วก็น่าจะขยายต่อขึ้นมายุโรปก็มาลงทุนเป็นพันๆล้านดอลลาร์ ที่ผมหูมีสมาชิกไปลงทะเบียนประมาณ หกหมื่น กว่าคน เนี่ย แล้วก็คลับเฮานี่ สร้างขึ้นมาเนี่ยพอ ทั้งยุโรปอเมริกาเห็นเขามาลงทุนเป็นแมวมอง แล้วก็บูม แอปคลับเฮาตัวนี้ขึ้นมาเพื่อสิเป็นแนวร่วมผลักดัน ประเทศอ่าผลักดันเกาะไต้หวันกับผลักดันเกาะฮ่องกง แทนพวกม็อบทั้งหลายทั้งแหล่คือยังไต้หวันสิก็ อยากขึ้นตรง เป็นประเทศเอกราชของเพิ่นเองโดยที่บ่อ่าไปขึ้นกับประเทศจีน ยังฮ่องกงยังสิกะ กะกะอยากปกครองของเป็นประเทศฮ่องกงเองโดยที่ว่าบ่อยู่ในเป็นประเทศที่ร่วมผูกอ่าอยู่ในอาณาเขตของจีน ครับเฮาตัวนี้ก็เลยถูกบูมขึ้นมา <laughs> เออเป็นแอปการเมืองตรงๆเลย เนี่ย เพราะว่าต้องเชิญเป็นแอปที่หลายๆประเทศหลายทวีปบ่ให้เข้าไปเลยเป็นแอปถ้าพูดถึงตรงๆกับบ่ได้แตกต่างจากอ่าเบิ่งนะ ถ้าเป็นของรัสเซียดิ พวกสื่อบริการลับที่สูสีกับ เอ เอ อีกตัวหนึ่งผมจะมาบอกผมยังมีมูมีพวกพันกว่าอยู่ทางรัสเซียอยู่ แล้วก็ถ้าเป็นของอเมริกาเนี่ยมันหู้กันแล้วก็พูดได้ว่าคือกระบวนการ ซี ไอ เอ กระบวนการ ซี ไอ เอ จะมีสองรูปแบบรูปแบบหนึ่งคืออยู่ในกองความมั่นคงของ ของ ฐานราก ของรัฐบาลโดยตรงเลย ในความมั่นคงในรูปแบบไปลบไปเลี้ยวหรือสั่งไปทำร้ายโดยตรง อีกขบวนการซีอีกรูปแบบหนึ่งคืออยู่ในรูปแบบสิทธิมนุษยชนในด้านการค้าในด้านสังคมต่างๆที่ใส่ ถ้าอยู่ใน ซี ไอ เอ เนี่ยคือยังไปปักหลักอยู่อาหรับจังสี่อยู่แดนต่างๆไปลุกไปเข้าคือยังไปทำลาย อ่า ขุนโจรดังๆของอาหรับสมัยนี้คือที่หู้กัน ส่วน ซี ไอ เอ ในรูปแบบ อ่าอ่าอ่ามวลชนก็คือจังพวกองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆที่เขาไปประเทศใดองค์การสิทธิมนุษยชนต่างๆของอเมริกาอเมริกาอยู่แต่ไปอยู่ประเทศประเทศมันจะวุ่นวายหมดเช่นเขามาอยู่ในประเทศไทยในเอเชียเขาไล่หนีหมดมาเนี่ย องค์การสิทธิมนุษยชนเขาไล่หนีหมดมีประเทศไทยที่มันมาอยู่พวกองค์การสิทธิมนุษยชนหน้าด้านหน้าหมาทั้งหลายนี่แล้วก็ไปอยู่อ่าอ่าอ่าขนไปอยู่ก่อนนั่น ไปอยู่พม่าคิดว่าจะชนะคิดว่าจะให้ประเทศไทยอ่า หมด ต่างๆปกครองแบบนี้อเมริกาชักย้ายเบื้องหลังอยู่ดันไปถึงพม่าเพื่อที่หนุนเพื่อเพื่อที่ดันกับจีน มองกับหูก้อนกับปฏิวัติเลยไทยกับพี่น้องป้องไปก็ร่วมมาสู่ นั่นแหละมานี่ แอปเฮานี่ก็เป็นตัวที่ไปคุยกันการเมืองต่างๆอยู่ในประเทศอื่น เพื่อที่เป็นให้กระบอกเสียงตัวนี้คล้ายๆกับเป็น ซี ไอ เอ Action เป็นกระบวนการแอป ครับเฮาเนี่ยคล้ายๆกับ ซี ไอ เอ เป็นกระบวนการหนึ่งเพราะตอนนี้คนที่ลงทุนนี่หลายนี่เพราะมันคนรัสเซียเนี่ย เคยเข้าไปอ่าเซ็นเคยเข้าไปทำหรือไปค้าขายกับจีนมาทีหนึ่งแล้วยุคบริษัทสตาร์แต่ว่าถูกยกเลิกแล้วก็ถูกปิด เดี๋ยวนี้คนที่มาซื้อหุ้นเนี่ยเดี๋ยวบลงนี่เป็นยุโรปกับอเมริกาเลยเพื่อที่ดันอ่าอ่าแอปคลับเฮานี่เข้ามาในเอเชีย เลยคือมันลุกเลยแอปนี่เป็นกระบอกเสียงในการที่ไปสั่นคลอนรัฐบาลตั้งตั้งประเทศตั้งตั้งที่อเมริกาบ่พอใจ ผมมากับอเมริกาก็ต้องเว้าเรื่องจริงพี่น้องกว้างไปประเทศไหนก็ต้องเรื่องจริง แอปคลับเฮานี่เป็นแอปที่จะทำเป็นแอปเพื่อให้เพื่อที่ที่เป็นเป็นเป็นคล้ายๆกับกระบวนการ ซี ไอ เอ เพื่อทำลาย ความสามัคคีของมวลมนุษยชาติของประเทศนั่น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 ที่บ่โอนอวยเอ็นเอียงแบบหลายๆไปทางอเมริกา เป็นแอปที่อันตรายมากพี่น้องป้องไปต้องใส่รัฐบาลไทยต้องต้องเข้าไปจำกัดก่อนมันที่สายเขานี่สั่งปิดก็สั่งปิดไปเลยในประเทศห้ามใส่ เออเพราะว่า Google YouTube Facebook Twitter Instagram มันก็เหลียวเฟือแล้ว ก็ฝากไปถึงความมั่นคง ฝากไปถึงผบ.เราต่างๆฝากไปถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รีบหาทางยับยั้งคลับเฮาก่อนมันสิสายคือประเทศจีนก่อนมันสิสายคือจังรัสเซียก่อนมันสิสายคือจัง สมัยก่อนเยอรมันกับบ่ใส่นี่เดี๋ยวนี้กับเยอรมันกับพยายามสิบ่ใส่แต่ว่ามันเป็นเสรี เยอรมันประเทศหนึ่งที่พยายามที่ยับยั้งคลับเฮา เพราะฝรั่งหูเลยว่าตัวนี้ตัวที่เป็นอ่าเป็นแอปที่ที่ทำให้มนุษยชาติทั่วโลกนี่ แตกแยกลบล้าฆ่าฟันกัน มื้อนี้มา <laughs> บ่ได้เว้าเรื่องหัวหรอก นะครับคลับเฮาเป็นซั่น คลับเฮานี่สร้างขึ้นมากับ อ่ากับเนี่ยเดือนเมษายนนี่เพื่อสิมันหนุนมาซอยไต้หวันกันคักเลยสิมาซอยม็อบสามจีบสิ ที่จริงคนรัสเซียหัวเอียงมาทางยุโรปสั่ง นั่นแหละเพราะผลมันเป็นเหมือนกับ ซี ไอ เอ แอป ซี ไอ เอ working right กับ ซี ไอ เอ The United ก็ซื้อซื้อปั๊บปั๊บเขาบริหารเลยแล้วก็ติดทางมาทั้งเอเชีย นั่นแหละครับอ่า คือ ในลักษณะอ่าอ่า การปิดกันประเทศจีนเขาปิดกันเลย พี่น้องป้องไปทางรัฐบาลของไทยต้องหู แอปตัวนี้เป็นแอปที่ติดเฮ็ดให้ อ่ามวลมนุษยชาติทั่วโลกที่บ่เห็นพ้องต้องกันกับอเมริกาหลายๆนี่ แตกแยกเลยกสิบ่อยู่ใน ครับเฮา แล้วก็ให้มันสั่นสะเทือนไปถึงภายนอก อ่าให้มันสั่นคลอนไปทั่วทีปเป็นแอปที่เป็นอันตรายต่อมวลมนุษยชาตินี่เลย เนี่ยพี่น้อง มันไม่ได้สง่าผ่าเผยคือ YouTube Google Facebook เขาเด้ คือ Instagram Twitter ผู้ใดเขาไปเบิ่งก็ได้เขาไปทักท้วงไปหยังกันได้ ก่อนมันสิสายเกินไปแต่ว่าแอป ครับเฮานี่เป็นแอปแบบ เฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่เป็นข้อมูลโจมตีฝ่ายใดอีกฝ่ายหนึ่ง ให้เกิดปัญหาความสั่นคลอนขึ้น พี่น้องเข้ามาเบิ่งนะเพราะ ครับเฮาแอป อันตรายที่เป็น ภัยต่อมวลมนุษยชาติที่เป็นภัยต่อความสามัคคีของ ชาติใดก็ตามแอปนี้ไปอยู่ชาติใดก็ตามจะเป็น จะเฮ็ดในความแตกแยกของสามัคคีอยู่อเมริกา ครับเฮานี่ก็บ่ได้ใส่กันเด้ เขาฮู้คนอเมริกาเขาฉลาดเขาบ่ใส่กันนิดน้อยนักน้อยนะมันใส่ในเอเชียเนี่ย เงินผลประโยชน์ต่างๆนี่อยู่ในเอเชียเนี่ยมาใส่ โดยเฉพาะเอเชียใต้เขาเนี่ย ที่อเมริกาต้องการให้เป็นกันชนกับจีนน่ะ มันถึงเป็นเงินพันล้านที่มองนี่ทั้งยุโรปอเมริกาเขาบ่ใส่นิดๆหน่อยๆพี่น้องเขาไปตรวจเบิ่ง เขาไปเช็คในระบบได้เลย ทั้งยุโรปแทบจะบ่ใส่คลับเฮาเลย เขาเห็นซับคลับเฮานี่เป็นตัวอันตรายเป็นแอปที่ที่ทำลายความสามัคคีของมวลมนุษยชาติ เขาไปอยู่ประเทศไหนขนาดประเทศจีนรัสเซียเองที่สร้างก็ปิด ญี่ปุ่นถึงจะดังแต่ภาคหลังมาญี่ปุ่นกับว่านั่นเลยญี่ปุ่นเขามีสปิริตสูงด้อยหากันไป บ้านเขานี่มันยังการเมือง มันยังหลากหลายมันต้องการอำนาจลังก็หากันมานึ่งมึงพืช มันเลยอันตรายครับ อ่า ฝากไปถึงหน่วยความมั่นคง ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับแอป รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลบ่ได้ฝากถึงฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโลดเจ้ามาเบิ่งโลดสปิดได้ปิดเลยครับก่อนมันที่สายเกินไป ประเทศไหนเขาก็บ่ยอมรับมันเป็นแอป พ่วงด้วย ซี ไอ เอ <laughs> ที่จริงว่ามันของคนอันอันอเมริกาสร้างนี่เป็นคนรัสเซีย เออเป็นแอปที่ไปอยู่ประเทศไหนก็ตามถ้าสังคมสูงขึ้นขนาดเยอรมันยังมีปัญหามาเถอะหนึ่งนี่ต้องเอาคนดังๆเขามาโฆษณาเยอรมันมีหนึ่งไปถามประเทศไทยเยอรมันหูจักขับเฮาว่ามีประเทศน้อยมาก อยู่ในเอเชียเขาเนี่ยว่าหันดังอยู่จีนจีนดอบเหมือนอยู่ไทยเขาเนี่ย อ่าไม่ได้เงินพันล้านอะไรก็ได้มาจากไทยน่ะสปอนเซอร์ เห็นป่ะ ครับเฮาเนี่ยแอปครับเฮาเพราะเขามาประเทศไทยนี่ บ่ได้สังเกตเบิ่งว่ามีแต่พวกนักการเมืองฝ่ายอกหักมีแต่พวก อ่าความมีแต่พวกที่ อ่าประชาชนว่าเอาทั้งนั้นเลยเอาก็เอาหน่อยนะเขาไปใส่ แอปขับเฮานี่ ทากทาง ตั้งตั้ง ผมจะเว้ยซื้อเนาะ นั่นแหละพี่น้องป้องไปเห็นบ่ การเมืองแต่ฝ่ายใดได้เป็นแต่ฝ่ายใดถ้าฝ่ายใดสนับสนุนฝ่ายใดมีใจสนับสนุนหากเป็นแฟนกับมันก็ว่าดี ฝ่ายใดบ่เป็นก็ว่าเสียเปรียบมันจะพลิกกันยุ่งสั่นฉะนั้นพี่น้องป้องไปประชาชนคนอีสานเขาเนี่ย หรือประชาชนคนไทยภาคเหนือภาคใต้เนี่ยอย่าเฮ็ดเลย อย่าไปให้แอปขับเฮาแอป ขับเฮาอัปปรีจันไรเป็นแอปที่ทำลายความสามัคคีมนุษยชาติเข้าไปเฮ็ดให้กระแทกขี้พี่น้องป้องไปของประเทศไทยเฮาแต่ความสามัคคีด้วยครับแล้วก็ วิ่งวอนไปถึงประเทศอื่นคือกันครับย้ายเป็นคือประเทศไทยรัสเซียจีนเยอรมันจังซี่ ประเทศอื่นเขาก็บ่รับดอกเขามีสปิริตสูงเขาหูว่ามันเป็นตัวอันตรายเขาก็บ่รับอยู่ในประเทศไทยเฮานี่เห็นบ่จนมาเกิด ครับเฮาเนี่ยมาปล่อยแอป เขาบ่ได้ตรวจสอบนี่อหย่างจังแม่นนี่ไผสิด่าไผสิกองขี้ตีหีอ้วนสาธุบ่ได้ว่าครับเออ ยกอ่า ถอนคำพูดของหันครับเออตาตีตาเตอนั่นเพราะนั่นเป็นแอปที่อันตรายคือยังแอปมาด่าคนอีสาน อ่ามีกระบวนการที่ว่าเป็นพวกที่ว่าเชิญกันไปเนี่ยก็ดูถูกเหยียดย่ำคนอีสานเนี่ย ที่จริงกลุ่มพวกเนี่ยมันสิกล้ามันเดินดินอยู่บ่คือจังพวกมันบักน้ำจังสิได้สักลาย คนสักลายดีก็มีสักลายเต็มตัวหรอกมีจิตใจสูงก็มีก็ดี แต่สักลายจังมึงน่ะ ที่มาดูถูกคนอีสานเนี่ย กูบ่เคยย่านหรอกโคตรพ่อโคตรแม่มึง เออ กับมึงกูยังไม่เคยย่านเลย มีแต่ตีนกูที่จุ่มปากเลยกูบ่เคยย่านจังมึงจังสั่น นี่กูเห็นแล้วกูเตะปากกันเนี่ยนะ ผู้หญิงคนที่ไปเว้ากับเขาน่ะ มึงเคี้ยวหีแตกมานั่นมาโอ้ยกโทษครับครับถอนคำพูดท่านประธานครับ เป็นคนอีสานแท้ มันไงมานี่บ่มึงถึงไปติดเขาให้เขาหลอกล่อด่าคนอีสานนี่กันอีพาด พ่อแม่ก็ได้สั่งสอนบ่พ่อแม่ก็ขี่บ่เลี้ยงมึงมา นั่นล่ะ <laughs> มันสิบดาไปที่มื้อนี้มื้อนี้งาน ข้างอยู่ห้าตัว โอ้หกตัวตัวหนึ่งเพิ่งมาวันจากเด็กน้อยมาจากอุดรบ่เพิ่นให้เขียนฮิปฮอปใหม่หกตัว อ่าแต่ว่าห้าตัวนั่นมันบ่ยากดอกมันยากของหมอเด็กน้อยน่ะมันต้องส่งงานให้แกเร็วๆเลยดีๆ ห้าตัวนี่คือเขียนเพลงให้อบตหาเสียงแต่ก็เงินดีอยู่ พอตะกอนดวงจันทร์บ่ทวงซุมื้อนี่ทวงแม่หมดบ่คิดหลายน่ะ เพลงละห้าร้อยเพลงละพันคิด จากนักแต่งตั้งบนโควิดเพลงละหมื่น เพลงสาวไทยยินนี่แต่พูดถึงปัจจุบันนี่ราคาม้วน ม้วนอีหยังมันเป็นพันล้านนี่สมัยก่อนก็ร้อยล้าน ตัวนี้มันบ่มีผลงานจากนักแต่งราคาหมื่น <laughs> ปัจจุบันเหลือหลักร้อยหลักพันโควิดติดบีบว้าย กูสั่งนี่โควิด <laughs> เบ้านี่ก็สิเขียนเพลงเลยนะพี่น้อง <laughs> ภาษีบดาเพิ่นน่ะด่าคักว่า คำพูดใดที่มันนั่นก็ขอถอนคำพูดให้ท่านประธานครับ กระผม ดวงจันทร์ ตะวันทองสสจังหวัดอีกึ่ง ขอถอนคำพูด ครับท่านประธานขอบคุณครับท่านประธาน <laughs> เออ นั่นแหละครับ คือคลับเฮานี่เป็นแอปที่ ที่ลวง แอดมินของคลับเฮาเขาจะไม่ได้ตรวจเช็คคำเว่าคำจาคือจังพวก Google นี่ครับ ท็อป Google YouTube Facebook อ่า Facebook อ่า พวกอินสตาแกรมต่างๆเขาจะมี ไอ โอ ตรวจสอบข้อมูลที่มันทำให้เสื่อมเสียหรือสังคมมันแตกแยกสูงไป ครับเฮาเนี่ยมันเป็นแอปที่สร้างมาเพื่อทำลายฝ่ายตรงข้ามโดยตรงเป็นแอปอัปกีจริงๆมานี่พวกที่มาดูถูกคนอีสานเนี่ยก็ถ้าเป็นข้อมูลส่วนตัวผมนะ ก็ถูกจ้างวางมาจากนักการเมืองบางพรรค แต่พรรคนี่ใครเนี่ยบ่เป็นพรรคเพื่อไทยครับ แต่ว่าพรรคไหนผมบ่ฮู้ พรรคนี่มันที่สูญไปในอนาคตเนี่ย ว่านาพรรคที่คนเกี่ยวพันนี่หลายเนี่ย พูนจ้องที่ไปเลิกหนึ่งหนึ่งสองบอกคุยโอ้ยกเลิกครับผม ถอนคำพูดดิกูสั่งว่ามา ไม่แต่คนอีสานแตกแต่ใครเนี่ยมันพรรคเพื่อไทยดอกเบิ่งตรง ในกลุ่มนี่ อ่า เออนักการเมือง อันนี้เป็นส่วนตัวผมนะครับ ข้อมูลด้านนี้ที่ว่าที่ไปบอกนะครับเขาเนี่ยคือ มีการคุยกันมาแล้ว แล้วก็ จากพรรคการเมืองบางพรรคฝ่ายค้านเลยครับแต่ว่าน่าจะบ่น่าบ่เป็นพรรคเพื่อไทยดอกเพราะพรรคเพื่อไทยผมก็สั่งเครื่องหนึ่ง เนี่ย หักเครื่องหนึ่งเนี่ยครบได้วันต่อเออ แต่บางพรรคบางพรรคของหัวหน้าพรรค มันกูบ่ครบ ถ้าสิเว้าอยู่แบบนั้นเจ้ากูสิเตะปากมัน กูย่านโคตรพ่อโคตรแม่งเนี่ยมึงมีเงินตึกกูมีทองแดงมึงเอาบ่ มึงเป็นกูก็เป็นมึงมีหมู่กูก็มีหมู่ <laughs> กูสิย่านพ่อมึงบ่ ยังพรรคเพื่อไทยนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมสั่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมครบเลยคือ กับบ่ถึงกับรังเกียจกับปกครองบ้านเมืองได้ดีแต่ว่าถ้ามันมามาเสาโกงหน่อยหนึ่งมันก็จบนะ <laughs> โกงให้มันแค่สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่าไปเฮ็ดแบบเอาเงินงบประมาณมาบริหารเองเหลือเท่าไหร่นี่ถึงจะเป็นงบสร้างอันบ่เฮ็ดพรรคเพื่อไทยก็สิเจริญรุ่งเรืองนะ หาเทื่อบุญมีวาสนาหำล้นนี่เป็นกับ การโกง <laughs> ต้องลดการโกงลงให้เยอะๆงั้นนะ เพราะมันเป็นวัฒนธรรมไทยการเมืองบางเทื่อนี่ผิดอย่างอื่นจะบ่น่ารังเกียจคือจังเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเด้ พี่น้องป้องไปก็ต้องฮู้เนาะ นั่นนะ แอปเฮาครับเฮาที่มีที่หยังด่าคนอีสานมาน่ะ ยังลงจันทร์เนี่ยบ่เคยย่านพวกที่ด่าเลย อ่าเห็นอยู่ไสเพราะเพิ่น โดดเตะปากกูเสียอะไรไผสิไปเอ่อไผสิบ่ประกันประกันกูมีเงินประกันกับประกันมันมีเงินที่อยู่ในคุกกันนะกูสั่ง <laughs> อ่า ฉะนั้น หมู่สูก็ต้องฮู้เงินที่เขาจ้างน่ะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยแล้วก็อีผ้าก็ที่ไปด่ามันก็แล้วมันคุ้มอยู่เวลาคำแพงไปด่าตระกูลเจ้าของถ้ามันคนภาคกลางหมดทุกคนมันคนภาคกลางไปด่าคนภาคกลางที่เขามีปัญญาเขาบ่ด่าดอก พวกมันเหี้ย บัดนี้คนสักลายนี่คนดีๆสักลายแล้วโอ้ยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็มีเยอะแยะ คือยังมึงสักลายเนี่ย มันสักกันล่อตีนกูไปจุ่มปากมึงครับ <laughs> นะ คลิปนี้ก็ มาเว้าให้ฟังแค่นี้แหละครับ <laughs> ว่าสิบ่ได้ งานกับคอมกับบ่แน่นเลยคอมกับพังสิซื้อไม่ก็ เงินก็ว่าอะไรคอมธรรมดามันก็ชุดละหมื่นสองหมื่นแบบนี้พี่น้องมันบ่แพงหรอก แต่ว่าคอมที่เอามาอัดเสียงนี่อุปกรณ์พ่วงมันมันเฮ็ดยากนะมันมันหาหมื่น <laughs> มันคิดหนักอยู่เนี่ย <laughs> <laughs> เอาล่ะ ครับ คลิปนี้ก็คงสิพอเข้าใจครับว่า แอปคลับเฮาเนาะครับ คลับเฮานั้นเป็นแอปที่ที่พวกคนรัสเซียสร้างมาเสียเป็นแอปที่ เอามาเว้าแล้วก็เพื่อให้ความสั่นสะเทือน สั่นไหวเกิดขึ้นกับรัฐบาลของรัสเซียหลายประเทศถูกสั่งปิดนี่ครับบ่ให้แอปนี้เอาไปใช้แม้แต่ประเทศจีนทั้งยุโรปเยอรมันก็แทบจะสั่งปิดไปทีนึงแต่ว่ามีคนเข้ามานำเขาสั่งปิดไกลๆด้วยด้วยเขาหูเขามีปัญญาสูง ทั้งเยทั้งยุโรปเนี่ยเขามีสปิริตในด้านอันใดหูคือมันเขาหูเขาหูแล้วเขาห้ามใจได้นะว่าตัวนี้มันเป็นพิษเป็นอันตรายคนเอเชียก็หูกันคนเอเชียก็ฉลาด ว่าเผลอฉลาดหลายก็ยุโรปฉลาดหลายก็อเมริกาฉลาดหลายก็ญี่ปุ่น แต่ว่าฉลาดแล้วก็นั่นแต่ว่าห้ามใจความโลภความอยากความหลงบ่ได้ เอเชียเอา คนไทยเอา คนไทยเอาคือจังดวงจันทร์นี่ฉลาดกว่าคนอเมริกาหลายแสนล้านหลายหลายหลายล้านคนก็แล้วกันล่ะ แต่คนอเมริกาเนี่ยเขาแบบเห็นผู้หญิงก็ทำตาเสยเห็นเงินกันตาเขาบ่โกง เห็นเงินเฮียงนี่เขาถามหาจังดวงจันทร์มันเฮ็ดบ่ได้ปานนั้น เห็นผู้หญิงที่บ่ลูกเมียเขามันเขาบ่ได้ทำทาหรอกแต่ว่ามันก็ยังอีอีอีเขาบ่ได้ประพฤติดอกบ่ได้เป็นนักโทษทางความคิดซื่อๆบ่ได้เป็นนักโทษทางการกระทำนะ <laughs> นะครับ คลิปนี้ก็มาเว้าสู่ฟังซ้ำนี่แหละ พวกที่มาด่าคนอีสานเนี่ยมีเบื้องหน้าเบื้องหลังครับ แต่มันเป็นมือเบื้องหน้าหลังตอนนี้ได้ยินข่าวแล้วว่า มันมันแห้งหมด เพื่อบ่ให้เป็นอย่างอย่างตอนนี้ อ่ากลุ่มทนายทางภาคอีสานเนี่ยนะทนายวีระทนายยังจำไม่ได้ว่าไปแจ้งความดำเนินคดีแล้ว กลุ่มทนายที่ไปแจ้งความนี่ยกโป้ให้ เห็นหน้าผมสิ ต้มไก่เลี้ยงต้มไก่ต้มไก่กินเลย ไปแจ้งความที่จังหวัดขอนแก่นแหละสุดยอดเลยทีมงานทนายทีมนี่ไปแจ้งความ ร้องทุกข์ อ่า เอาเรื่องเอาเล้าพวกที่ไปด่า ในคำเมาของอีสานแล้วนะพี่น้องนะตั้งเมื่อวานนี่ ทราบข่าวมานะ สุดยอดเอาให้มันถึงที่ลากหน้ามาเบิ่ง ยังไม่อยู่เนี่ยเนี่ย อ่า บักผอมก็น้องกระแดงนะอายุกูต่อให้เลย นะ อย่าบอกกูว่า โอ้ยสมองหมาปัญญา <laughs> นะครับก็ทนายความนี่เขาเข้าไปแจ้งความแหละร้องทุกข์แล้วนะตอนเราขีดตำรวจอยู่ทั้งขอนแก่นนี่แหละ บัดนี้ทนายใส่ บัดนี้บอกไปต่อทนายภาคอีสานอย่าไปร้องอยู่ขอนแก่นมองเดียว อยู่โคราชน้ำอยู่อุบลน้ำอยู่เลยอยู่ชัยภูมิน้ำไปทุกทุกจังหวัด เพราะคนภาคอีสานมันมียี่สิบกว่าจังหวัดเอาไปทุกจังหวัด ดัดสันดานนั้นพวกเนี่ยมันสิบ่ได้ว่าเป็นแบบอย่าง ว่าภาคไหนภาคไหนมันก็มีคนดีคนชั่วเหมือน มีคนเก่งภาคกลางมีคนเก่งก็ดวงจันทร์ ตะวันทองเป็นสิบสิบล้านคน เออ ภาคไหนก็มีคนเก่งภาคไหนก็บ่ก็มีคนบ่เก่งสะสมคะเข้ากันไปมันถึงคำมาเป็นคน คนเนี่ย <coughs> เคยเห็นปนวะ เอาน้ำ ขนาดต้มน้ำมันสิมาป่นต้มน้ำปลายังใช้น้ำปลาแดก ตำปลาเข็งแล้วป่นปลาเข็งเอาแตะซีนมาป่นเนื้อเอาน้ำปลาแดกใส่เมื่อพอได้บีบบักนาวใส่ใส่ผงชูรส บางคนใส่รสดีพร้อม ใส่นั่นใส่นี่ปรุงใส่ผักบัวใส่ผักพริกจังหน่อย ใส่ใบสะระแหน่นิดนิดใส่หอมใส่กระเทียมแล้วก็คนคนนั่นแหละคน มันถึงเป็นคน ฉะนั้นแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงมีศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนามุสลิมศาสนาอินดูศาสนาพราหมณ์ มาเป็นปรัชญา ให้คนได้นับถือ อ่าให้คนได้มีความเสียเพื่อสิละบาปละโลภละโกรธละหลง <laughs> เออ ยติเป็นคือยังขับเฮาอยู่ในศีลอยู่ในศีลกินในศีล <laughs> สร้างขึ้นมาทำลายความสาสามัคคีของมวลมนุษยชาติ อ่ามีการเรียกร้องให้จับพวกคนนี้มาได้ทันแล้วเอาให้ถึงรถครับ นะ ผมเองก็บอกทั้งสั้นล่ะความมาคาดผมไม่ได้สูงหรอกกะ สัพเพสัตตาเวลาหุนตุอปชาปชาอันนี้กาหุนตุสุขีอัตนังปริหารันตุนะครับ อันนี้ก็คือแผ่เมตตาสู่คนแล้ว บ่ได้อาฆาตมาไล่แต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายในเมื่อเจ้าหมูเจ้าหน้าแล้วมีคนเป็นฟ้องร้องเขาต้องเอาถึงที่สุดเพื่อบ่ให้เป็นแบบอย่าง ต่อคนรุ่นต่อต่อไปแล้วภาคอื่นก็ไปเฮ็ดอีกไปเฮ็ดนั่นภาคนั้นกระทบกระทั่งมันเป็นประเทศไทยนะครับคลิปนี้ก็ขอมีความสุขสุขๆคนครับผม อ่า คิดสิ่งไหนเฮ็ดหยังลมกับหนาวมาเมื่อวานฮ้อน ดูแลสุขภาพนะครับเนาะ บ่ให้เป็นโควิดบ่ให้เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไออย่าถูกยาจูนร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง <laughs>